ลูกหลานศรัทธาญาติโยมอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคมพุทธศักราช 2563 ช่วงนี้ฝน ก็ได้ยิน หลายๆแห่ง ศรัทธาญาติโยมมาจาก <coughs> ในท้องถิ่นก็มาเล่าเก่าให้ฟังบอกว่าทางหนองคายก็โอ้ฝนตกแรง ทางบ้านผือก็มีฝนแต่บางแห่งก็กระปิดกระปอย แต่วัดของเราก็เมื่อคืนวานก็รู้สึกว่าใช้ได้ แต่เมื่อวานก็ตกอยู่แต่ไม่มาก ก็เริ่มเข้าหน้าฝนละ <coughs> แต่ปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่แห้งแล้ง ถ้าหากว่าฝน ไม่ตก ขยับอีก <laughs> ก็น่าคิดเหมือนกันนะปีต่อไป <coughs> เนี่ยเราอยู่ใต้ฟ้าใต้ฝนศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เราก็อยากจะให้ฟ้าฝนมา เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข แต่ถ้ามันไม่มาก็จะทำยังไงได้ล่ะ เพราะนั้นในขณะที่ <coughs> มันมา ขณะที่มันมาเราก็ต้องกักตุนใส่ตุ่มใส่โอ่งใส่ สระใส่อะไรไว้เตรียมไว้ในขณะที่มันมา ก็อย่าให้มันไหลทิ้ง เปล่าประโยชน์ ในขณะที่มันมาเราก็รู้จักเก็บ ถ้าว่าเราไม่รู้จักเก็บ มันก็โล่งลอยไป แล้วก็หวยหาหวยหวนหา ว่าฝนไม่ตกแต่เวลามันตกมาเราไม่รู้จักเก็บ ถ้าจะเปรียบเทียบกับพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน อย่างเมื่อบ้านขณะนี้บ้านเมืองของเราโควิด ไวรัสโควิดกระจายเข้ามาในพื้นแผ่นดินไทยและพื้นแผ่นดินโลก ไม่ใช่แต่ความเดือดร้อนไม่ใช่แต่เมืองไทยนะ มันเป็นไปทั่วโลก แต่ตามไม่จริง ถ้าเราเตรียมการ เตรียม คิดไว้ก่อน ถ้าอะไรเกิดขึ้นในอนาคต เราจะทำอย่างไรถ้าเรามีนะถ้าเป็นพ่อบ้านก็ดีแม่บ้านก็ดี หัวหน้าครอบครัวก็ดีหัวหน้าประเทศก็ดีหัวหน้า แต่ละส่วนราชการก็ดีหัวหน้าบริษัทห้างร้านก็ดี ถ้าเราคิดว่าถ้าหากว่ามีปัญหาอุปสรรคขึ้นมา เราจะแก้ไขอย่างไรก็ควรจะมีวิธีการอย่างไรที่จะเอาปะทะปะทังไว้ก่อน เพื่อ ความอยู่รอดของบริษัทห้างร้านหรือวัดวาศาสนาของเรา หรือตัวของเราหรือครอบครัวของเรา ถ้าหากว่าผู้เป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นหัวหน้าได้ปรึกษากันได้คุยกันไว้นะ ถ้าว่ามีปัญหาเกิดขึ้นก็ไม่หนักหนาสาหัสไม่หนักหนาสากันเพราะอะไรเพราะ ได้เตรียม การไว้พอสมควร แต่ถ้าว่าพวกเรา ไปทำงานมาแล้วก็ว่าแต่เงินเดือนไม่พอกิน ใช้อิลุยชุยแฉกได้มาใช้10ได้มาเดือนนี้แล้วใช้เดือนต่อไปอีก ใช้เกินไปอีก ทำมากันได้มาอีกใช้เกินไปอีก ผลที่สุดก็คือหนี้พอกหางหมู ถ้านี่มีพอกหางหมูแล้ว ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างไวรัสโควิดปีนี้แหละ จะทำยังไง หาข้าวจะกอกหม้อก็ไม่มี ลูกของเราก็เต็มบ้าน เราจะเอาทำยังไง ดูสิ ไปยืนเรียงคิวเรียงแถวกันเพื่อรับของ มันทรมานขนาดไหนถ้าว่าเรา เตรียมพร้อม ตั้งใจไว้รัก คิดไว้พร้อมแล้วว่าต่อไปภายภาคหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเราได้เตรียมการเอาไว้ หลวงพ่อว่าอย่างน้อยก็ ปะทะปะทัง ก็ไม่ถึงกับลำบากมาก อย่างน้อยก็มีเงินหมื่นเงินแสนไว้ในครอบครอง มีอะไรเกิดขึ้นก็ค่อยประหยัดค่อยประหยัดใช้ ในการเป็นอยู่ของเราก็รู้สึกว่าจะเป็นไปได้นี่ถ้าว่าเรา รู้จัก การบริหารจัดการนะแต่หากว่า เราไม่รู้จักบริหารจัดการก่อนจะลำบากนะ โควิดข่าวนี้เป็นบทเรียนถ้าใครจะเรียนนะ ถ้าพี่น้องลูกหลานจะเรียนนะได้เรียนบทเรียนใหญ่ทีเดียวล่ะอันนี้เตือนไว้เท่านั้นเอง แต่ถึงยังไงประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ข้าวน้ำโภชนาอาหาร ถึงขนาดนี้ก็ดูสิ มัน ผู้ที่ไม่ได้เตรียมการเอาไว้ก่อนผู้ไม่ได้ ตั้งหลักหรือว่าการบริหารจัดการในครอบครัวไม่พร้อม สะบักสะบอมพอสมควรในคราวนี้ครั้งนี้ เพราะนั้นต่อไปภายภาคหน้านะขอให้พวกเราลูกหลานทุกคนการทำการทำงาน ถึงยังไงก็ต้องมีการเก็บให้เหลือเอาไว้ เก็บไว้ในธนาคารในครอบครัวเพื่อลูกเพื่อสามีภรรยาเพื่อครอบครัวของตนเอง นี่แหละคือการประหยัดสรุปแล้วให้รู้จักหาแล้วก็ให้รู้จักเก็บแล้วก็ให้รู้จักใช้นะ สามคำนี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงที่ท่านได้พูดได้กล่าวเอาไว้ อย่าทำอะไรให้เกินตัว อย่า ก่อหนี้สินให้กับตนเอง ถ้าว่าเราทำได้อย่างนั้นได้แล้ว นั่นแหละมีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะได้ พัฒนาตนเองให้รู้จัก เอาตัวรอดได้ แต่ถ้าหากว่าพวกเราไม่ ทำอย่างเก่าอยู่นะ ถ้ามันมีอะไรหนักหนาขึ้นไปกว่านี้อีกนะพวกเราจะทำยังไงนะ ถ้าพวกเราไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาไม่ได้เตรียมการเตรียมตัวเอาไว้นะ ทุกอย่างลำบากนะลูกหลานนะ บางทีเนี่ยมีได้มาแต่แล้วมีแต่เอาไปกินไปดื่มไป ของมึนเมา ผลที่สุด เขางดไม่ให้ดื่มของมึนเมาหลวงพ่อก็ได้ยิน มันจะลงแดง <laughs> มันเป็นยังไงฮะทำไม เกิดมาในโลกเนี่ยมันโลกหาได้จริงๆนะ อย่างคุณแม่ชีแก้วพูดนะโลกในโลกหาได้ หาอะไรใส่ตนเอง เราจะหาความมั่งมีสีสุขหรือจะหาความสุขสนุก หรือว่าเราจะหาอะไรมาสู่ครอบครัวของเราตัวของเรา เราก็หาได้ เนี่ยถ้าเราจะหาสิ่งที่มันเลวมันชั่วหาใส่ตัวเองก็หาได้ทั้งนั้นแหละ โลกในโลกหาได้หา ตามความต้องการปรารถนาของแต่ละคน เพราะนั้นหลวงพ่อเนี่ยเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา ลูกหลานทั้งหลายอย่าไปหาแต่เดียวสิ่งที่มันเร็วๆชั่วๆที่มันยากมันจนหาสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรืองหาที่ มันขยันอดทนเก็บหอมรอมริบ เพื่ออนาคตของตนเอง ถึงยังไงยังไงก็นะคอยประทับประทังไปไม่ถึง100 ปีแล้วต่างคนต่างตายต่างคนต่างไป แต่ก่อนที่จะไปนั่นก็อย่าให้มันทุกข์ยากลำบากจนเกินไป จะไปอย่าให้ถึงกับเขาใส่โซ่ใส่ตรวนเข้าไปอยู่ในห้องขัง มันดูถูกกันจนยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานไปอีก ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะในพวกเราเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เราหาเสาะแสวงหาทรัพย์ได้ อันนี้ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าเนี่ยหลวงพ่อพูดเป็นกลางๆนะ หลวงพ่อไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามรังแกหรือว่า หาเรื่องราวใส่ผู้คนเพียงแต่ว่าให้ทุกคน คนในชาติ ให้รู้จักหาให้รู้จักเก็บให้รู้จักใช้ให้รู้จักบริหารจัดการกับตนเอง อย่าไปแบมือขอ จากรัฐบาลอยู่ตลอดถ้าเขาไม่ให้ เขาไม่อยู่ในสายหูสายตาและทำยังไง เราก็เลยเป็นหัวโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงโมโหโกธา เผลอๆเลยทำความชั่วขึ้นมาอีกได้อีกเพราะอะไรเพราะตัวเอง เมื่อยังอยู่ดีมีสุข ไม่ดูไม่รู้จักบริหารจัดการ ไม่รู้จัก การเสาะแสวงหาทรัพย์ คนมีปัญญาคนขยันยอมหาทรัพย์ได้ แต่เราไม่ใช่ว่าขยันปล้นขยันจี้ขยันคดขยันโกงขยัน ทำความชั่วไม่ใช่นะไม่เอาอย่างนั้น มิจฉาชีพอย่างไม่เอา เราต้องทำด้วยสัมมาชีพนะ สัมมาชีพคืออาชีพที่ถูกต้องที่เป็นธรรมนะ เพราะนั้นขอให้พวกลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกคนอันนี้คือ คดีโลกนะ คดีโลกต้องเดินอย่างนี้นะ ส่วนคดีธรรมในเราต้องฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคดีธรรม คิดยังไง ในการเป็นอยู่คิดยังไง แต่เราไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ในโลกในวัฏสงสารนี่เป็นอนันตการไม่ใช่นะอีกสักวันหนึ่งข้างหน้า อย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราตายให้เห็นอยู่แล้ว เราจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น เราต้องคิดเอาไว้ ในเมื่อตายไปแล้วในหลักของพุทธศาสนาตายแล้วไม่สูญจุดนี้ให้ศึกษาอีก อย่าไปปฏิเสธและเชื่อหรือไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อก็ไม่เกิดประโยชน์เชื่อก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ได้กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแต่ว่าถึงยังไงก็ทางว่าคนที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่ผู้โกหกต้มต้นตุ่มต้มตุ๋นหลอกลวงเราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็เชื่อไว้ดีกว่า ดีกว่าหัวชนฝาที่ไม่เชื่อใครก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องเชื่อไว้ก่อนแต่เชื่อไปแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงแก้ไขเดินทางดูซิ มันเป็นยังไงจริงไหม อันนี้เราต้องศึกษาเมื่อศึกษาแล้วก็ปฏิบัตินะ ในเมื่อปฏิบัติแล้ว เราจะรู้แจ้งเห็นจริงตามที่หลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนิน จริง ตายแล้วไม่สูญจริงด้วยเหตุผลอันใด ท่านก็บอกว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าไปพิสูจน์ก็คือที่โคลนต้นโพนั่งสมาธิ จากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราท่านก็แนะนำสั่งสอนให้นั่งสมาธิ เห็นนั่งสมาธินั่งจิตไม่ให้จิตใจปุงฟุ้งไปทางอื่นให้อยู่กับพุทโธ ให้อยู่กับลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกเท่านั้น จากนั้นใจของเราก็จะรวมสงบลงเป็นหนึ่งพอรวมจุดเน่งเท่านั้นแหละ เราจะรู้จากว่ากายกับใจใจกับกายเราจะเห็นได้ชัดในความรู้สึกนึกคิดของตนเอง เราเห็นได้ เราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าใช่ร่างกายนี้แตกตาย สลายลงสู่ดินน้ำลมไฟเอาไปเผาไฟทิ้งแน่ๆอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลาย แต่ตัวใจตัวนามธรรมที่นั่งสมาธิเนี่ยโดดเด่นเหลือเกิน รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรารู้ได้โดยตนเองว่านี่คือใจ ใจตรงนี้แหละจะนำไปปฏิสนธิไปหาเกาะไปหาเกิดที่อื่นได้ นี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมดใจตรงนี้แหละ บังคับให้กายทำความดีความชั่วก็คือใจดวงนี้ตัวความรู้สึกนึกคิดตัวนี้ เพราะนั้นเราเมื่อรู้ต้นตอแห่ง เรื่องราวต่างๆแล้วเราก็พยายาม ทำจิตใจความรู้สึกนึกคิดตัวนั้นแหละ ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมที่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไร อันไหนดีอันไหนเลวอันไหนชั่ว ถ้าชั่วเราก็ไม่คิด เมื่อไม่คิดเราก็จะทำได้ยังไงเพื่อเราไม่คิดนะไม่คิดทำ แล้วก็จะไม่พูดอีกในสิ่งที่มันเลวมันชั่วนั้น นี่แหละเมื่อจิตใจของเราเป็นสมาธิแล้วเราจะรู้จักต้นตอของเรื่องราวต่างๆออกไปจากใจทั้งหมดที่หลวงพ่อยกขึ้นแล้วกล่าวอีกว่ามโนปุพัง เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้านี่แหละหลักของพุทธศาสนา ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายศึกษานะคดีโลกเราก็ศึกษาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเบื้องต้นนะและคดีธรรมเราก็ต้องศึกษาอีกเหมือนกัน เป็นหนทางต่อไปสัมปรายิกภพเมื่อตายไปแล้วเราจะไปที่ไหน เรารู้ไหมเรายังไม่รู้เพราะอะไรเราเป็นปุถุชนนะ ยังเป็นผู้มืดบอดเนี่ย คำว่าปุถุชนคำนี้นะเป็นผู้มืดบอดคือมืดบอดในอนาคต แล้วเราจะเดินไปทางไหนเพราะนั้นเราต้องศึกษาจุดนี้ แต่เมื่อศึกษาแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของตนเอง จากนั้นเราก็จะรู้แนวทาง เมื่อเราปฏิบัติได้แล้วก็นะเป็นพระอริยะโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์ แต่ถ้าว่าเราไม่ได้ศึกษานะเราไม่ได้ปฏิบัติ เราก็เป็นผู้มืดบอดนะ ในหลักธรรมคำสอนที่ว่ามืดบอด ไม่ใช่บอด ตาบอดนะใจของเรามันบอดคล้ายๆว่าเราไม่เชื่อนะ ในเมื่อจึงไม่เชื่อมันก็ตาบอดนะ ไม่เชื่อใครนะไม่มีอะไรไม่มีขวากมีน้ำ ไม่มีเหวมีบอไม่มีงูเห่างูจงอางนะ ถ้าตาบอดไม่เชื่อตาดีนะตาบอดก็ซุ่มซ่ามไป ตาบอดก็เจอดีแน่ๆอีกสักครั้งหนึ่งเวลาใดเวลาหนึ่ง เพราะอะไรตาบอดอวดดีนะ นี้ก็เหมือนกันนะพวกเราเป็นปุถุชนก็ต้องเชื่อ บัณฑิตนักปราชญ์ พอเชื่อเสร็จแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายใจของเรา ในเมื่อปรับปรุงกายใจของเราเราก็ จะเห็น ความ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเรื่องราวที่ ท่านเป็นผู้เจตนาดี เป็นผู้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติ ปรับปรุงกายใจของเราในไปทางที่ดีที่ถูกต้องนะอันนี้คือคดีธรรมนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ถ้าคดีโลกเราก็วางให้ถูกการเป็นอยู่เราต้องปัจจัยต้องอาศัยปัจจัยสี่ ข้าวน้ำโภชนาอาหารปัจจัยสี่ จากนั้นก็ ผ้านุ่งห่ม ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่อาศัย ตึกลานบ้านช่องเนี่ยที่อยู่อาศัย นี่แหละร่างกายของเราต้องอาศัยปัจจัยสี่ เราจะปรับปรุงแก้ไขยังไงเราจะดำเนินการยังไงเราจะแสวงหาอย่างไรในปัจจัยสี่นั้น เราจะต้องเป็น ผู้แสวงหาด้วยสัมมาทิฏฐิ ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ไม่คดไม่คดไม่โกงไม่ปล้นไม่จี้ไม่รับ เอากับคนอื่นอันนี้แปลว่า เราแสวงหา ปัจจัยสี่ด้วย ทางที่ถูกต้อง หรือว่าสัมมาทิฏฐิ ไปในทางที่ถูกต้องสัมมาชีพ แสวงหาปัจจัยสี่ด้วยโดยสัมมาชีพ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะอันนี้เราก็ต้องดูนะ อันนี้สำหรับเมื่อเราแสวงหาด้วยสัมมาชีพถูกต้องแล้วสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ย เราก็เน้นมาทางด้านจิตใจ อย่างที่หลวงพ่อได้พูด อันนี้คืออาหารทางด้านจิตใจเราต้องแสวงหาทางเข้ามา เพื่อหาหนทางต่อไปสู่สัมปรายิกภพ ภพหน้าชาติหน้าของเราตายแล้วไม่สูญนะลูกหลานนะ แน่นอน หลวงพ่อเนี่ยเชื่ออย่างนั้นเพราะอะไร หลวงพ่อ นั่งภาวนาและปฏิบัติมาแล้วถึงขนาดนี้แล้ว หลวงพ่อมั่นใจเกินร้อยนะไม่ใช่ร้อยนะไม่ใช่100%เกินร้อยนะ หลวงพ่อพูดอย่างนั้นได้นะ เพราะให้ลูกหลานทั้งหลายฟังดูแต่หลวงพ่อพูดให้ฟังในลูกหลานก็ให้ฟังเอาไว้ อย่าเพิ่งปฏิเสธอย่าเพิ่งเชื่อนะ เมื่อฟังไปแล้วก็นำไปปฏิบัติเมื่อนำปฏิบัติลูกหลานทั้งหลายก็จะ เป็นอย่างที่หลวงพ่อ ได้พูดได้กล่าวไว้จริงๆว่านะ เราจะรู้ได้ด้วยตนเองนะ พอหลวงพ่อบอกจับน้ำแข็งมันเย็นนะลูกหลานนะ จับไฟมันร้อนนะลูกหลานนะ เมื่อเรายังไม่ได้จับน้ำแข็งเราไม่จับ ไฟเราก็ยังไม่รู้นะ แต่ลูกหลานจับเข้าไปแล้วลูกหลานจะรู้ด้วยตนเองนี่ก็เหมือนกันนะความดีความชั่วนะ ลูกหลานจะรู้ได้โดยตนเองถ้าประพฤติปฏิบัตินะ วันนี้ก็หลวงพ่อให้แนวความคิดแนวหนึ่งสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ปาวาสิ โต สัพพเวรมติกันโต นิพ บุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพ
ภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุโดภราโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด
สุขัสดา
ตาเมธาวีสุขังสวัติคตติ อายุงดัตตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติ ยาทายาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา